อ่ะมาเลยค่ะคุณพี่ค่ะใครที่ถามหารองเท้าฟุตซอลตัว T5 วันนี้เราจัดให้แล้วรุ่นใหม่ล่าสุดเลย กับรุ่นนี้ค่ะ Pan Balancer Touch X ตัว T5 รุ่นนี้เป็นรุ่นฟุตซอลนะจ๊ะ ไปจ้ะไปทำความรู้จักกับน้องกันเลย ชุดพื้นเป็นยางบริสุทธิ์อย่างดีค่ะ พื้นเรียบเก็บหมดตีแบดเล่นบาสเล่นวอลเลย์บอลตีปิงปองตีเทนนิสใส่จ็อกกิ้งใส่ออกกำลังกายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลย body ยังคงเป็น เอเวอร์ลอยนะจ๊ะ เป็นหนังสังเคราะห์น้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นและมีความทนทานสูง มาพร้อมเทคโนโลยี Dynamic Skin ค่ะ ปั๊มตัวน้องเป็นรังผึ้งแบบนี้เลย ใส่ลงสนามไปหลังเท้า control ลูกบอลได้เป็นอย่างดี ยังไม่พอค่ะ มีการสกรีนนะคะ ตัว T5 อยู่ด้านหน้า สวยๆ แบบนี้เลย แล้ว soft ด้านในนุ่มมาก รองรับน้ำหนัก safety หน้าเท้าป้องกันการบาดเจ็บได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับรุ่นนี้วันนี้เราเติมให้เลยค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ 32 จนถึงไซส์ 45 เลย วันนี้เดี๋ยวจัดโปรรุ่นนี้กันให้เลยนะจ๊ะ รุ่นนี้จากราคาปกติ 990 บาท วันนี้ไม่ขาย ซื้อ 1 คู่กดมาในไลฟ์ตอนนี้เหลือเพียงคู่ละ 832 บาทเท่านั้นจ้า ยังไม่พอค่ะ ใครกดสั่งแล้ว confirm มาเดี๋ยวนี้นะจ๊ะ มีสินค้าสมนาคุณมอบให้ด้วย รีบกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลย